สำหรับคนที่ตัดสินใจแล้วนะคะว่าอยากจะออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะแล้วก็อยากจะมาทำคอนเทนต์แต่ติดปัญหาอยู่ที่ว่าแล้วการคิดคอนเทนต์เนี่ยมันคิดมาจากไหน มันมีวิธีไหมจะต้องหายังไงเพราะว่านั่งนึกๆแล้วจะอัดวิดีโอจะทำคลิปจะไลฟ์แต่ว่านึกไม่ออกว่าจะให้พูดอะไร จะมีวิธีการไหนที่เราจะหาคอนเทนต์แบบไม่ตันไหมนะคะคลิปนี้มีคำตอบค่ะโค้ชขอแนะนำแบบนี้นะคะว่า โดยปกติแล้วนะคะนักขายอสังหาหรือว่าทุกอาชีพเลยนะคะที่อยากจะทำคอนเทนต์อยู่เนี่ยแล้วรู้สึกว่านึกไม่ออกว่าจะทำอะไรเนี่ยคุณคิดจากสิ่งที่คุณคุยกับลูกค้าของคุณว่าลูกค้าเนี่ยเขาเคยถามอะไรเราเคยติดปัญหาอะไรแล้วคำถามที่เขาถามบ่อยๆคำถามที่เขาอยากรู้คำถามที่ คนอื่นไม่รู้แต่ว่าเราสามารถตอบได้คือทุกอย่างเนี้ยเป็นคอนเทนต์ได้หมดเลยนะคะนี่คือวิธีการที่จะหาคอนเทนต์ได้แบบไม่ตันเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย คุยกับลูกค้าอยู่แล้วแล้วก็ทำงานทุกๆวันอยู่แล้วเจอลูกค้าทุกวันอยู่แล้วนะคะก็สามารถเอาสิ่งเหล่านี้มาทำคอนเทนต์เพื่อที่จะ ตอบคำถามลูกค้าทีเดียวในออนไลน์แล้วทุกคนก็สามารถที่จะทราบคำตอบได้ในเวลาเดียวได้เลยนะคะอย่างที่สองเนี่ยก็คือ จากสิ่งที่คุณเนี่ยอยากจะให้รู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นประโยชน์กับลูกค้ามากๆเลยเราทำงานมาแล้วเราไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมาแล้วก็มีอะไรที่แบบมันว้าวสำหรับคุณอะแล้วคุณรู้สึกว่า เผื่อว่าลูกค้าของเราเนี่ยจะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ได้อันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ได้เช่นเดียวกันนะคะและอีกวิธีหนึ่งนะคะคอนเทนต์ที่ไม่ตันเลยเนี่ยก็คือเพื่อนๆในสายงานของคุณเลยนะคะ นักขายอสังหานี่จะเป็นกลุ่มก๊วนเลยนะคะจะรู้จักกันดีก็คือว่าถ้าเพื่อนคุณนะคะเจอปัญหาอะไรมาแล้วมาถามคุณหรือว่าเวลาคุยกันเนี่ยคือเจอปัญหาที่ลูกค้าเนี่ยอยากจะได้คำตอบแล้วก็คุณยังหาคำตอบไม่ได้หรือว่าช่วยกันหาคำตอบกับเพื่อนๆในกลุ่มสายงานของคุณอะสิ่งเหล่านี้ก็สามารถเอามาเป็นคอนเทนต์ได้เช่นเดียวกันนะคะการทำคอนเทนต์ก็คือคำว่าสร้างคุณค่าก็คือการตอบคำถามแก้ปัญหาให้กับกลุ่มลูกค้าของคุณโดยการทำคอนเทนต์เนี่ยคือเราโพสต์ขึ้นบนออนไลน์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำแค่คลิปเดียววิดีโอเดียวเนี่ย แล้วเราสามารถที่จะส่งคลิปวิดีโอเนี้ยให้กับลูกค้าของเราในอนาคตสมมุติว่าอ้าวเจอปัญหานี้อีกแล้วเราก็ไม่ต้องไปอธิบายซ้ำๆสามารถที่จะเอาคลิปนี้ส่งให้ลูกค้าได้เลยถ้าใครติดปัญหาอะไรนะคะก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาได้นะคะหรือว่าอยากจะแอดไลน์ก็คือแอดไปที่ Line แอดนะคะโค้ชเอลิน่านะคะ COACHELINA นะคะโค้ชเอลิน่านะคะถ้าใครอยากจะให้โค้ชทำคอนเทนต์อะไรตอบคำถามมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับอสังหาและการสร้างแบรนด์ออนไลน์ก็สามารถทักทายกันเข้าไปที่ LINE แอดได้เลยค่ะ กดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยนะ